ครับวันนี้คนมาปั่น Channel นะครับ เราจะตามกลุ่มไป ที่แม่แตงครับ กลุ่มเขาจะไปเที่ยวที่แม่งัดกับแม่กวง แต่เราไม่สามารถที่จะไปกับกลุ่มได้ เลยจะไปส่งแค่ กาแฟเครื่องบินครับ โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราจะตามกลุ่มไปครับ นะครับยาวๆ ไปกันครับ วันนี้ตามกลุ่มรวมครับวันนี้ตามกลุ่มรวมไป กลุ่มรวมจะไปออกที่แม่งัดครับเข้าเกิดแม่งัด แม่งัดแม่แตงครับ แล้วก็ทะลุมาที่ แม่กวง ครับ ยิงยาววันนี้แต่เราจะไปส่งแค่ แม่แตงครับ ไอ้กาแฟเครื่องบิน ไปได้แค่นั้น เพราะว่ามีธุระ ช่วงเก้าโมงสิบโมงครับ ไปส่งกลุ่มได้แค่ กาแฟมีเครื่องบินครับ นี่ตามไปครับตามไป ตามกลุ่มไปวันนี้ออกมา หมอบเจ็ดหกเสือครับ เสือหมอบหกเสือออกมา แล้วเขาคนเดียว <laughs> ไปครับตามไป ยาวๆยาวๆ อันนี้ออกจาก สะพานป่างิ้วนะครับเข้า ป่าแดด เรียบแม่น้ำปิงป่าแดดครับ นะครับตามยาวๆ ครับ วันนี้ไฟไม่จำนะลุง วันนี้ไม่ค่อยมีไฟ วิดีโอ วิดีโอมืดหน่อย ยอดเลย ช่วงวิดีโอจะมืดหน่อยครับ เอาลอดสะพานป่าแดดครับ เราจะลอดสะพานป่าแดดไป ไปครับยาวๆยาวๆไล่กลุ่มไปครับ วันนี้ไปมีแต่หนุ่มน้อยทั้งนั้นครับวันนี้ มีแต่หนุ่มน้อยทั้งนั้นไล่กัน สนุกแน่ ไปครับตามไป ครับตอนนี้เรามาถึง ป่าแดดครับสะพานภาคห้า ครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เพื่อจะไปอ้อมเมืองครับ ไปครับตามผมไป อันนี้น่าจะ เข้าคูเมืองครับ ถ้าไปเส้นนี้น่าจะเข้าคูเมือง แล้วก็ออก ไปที่ อะไรเส้นแม่ริม ครับออกไปที่ ศูนย์ราชการนะน่าจะโผล่ศูนย์ราชการออกไปแม่ริมโน่น ครับไป ตามไปครับ ไปครับ วันนี้เราปั่นไปท่องเที่ยวด้วยนะครับเราจะปั่นไปท่องเที่ยวไปดูธรรมชาติครับแล้วก็ทดสอบความแข็งแกร่งด้วย วันนี้ทีมที่ออกมานะครับจะมีข้างใบสามคน แล้วก็วงเวียนช้างอีกสามคนนะ หกคน ส่วนมือกล้อง ไม่รู้อยู่ทีมไหนแล้วครับไปหมด เอาไปครับตามไป ตามไปครับตามไป ช่องเราเป็นช่อง เหมือนช่องสาธารณะครับ แต่ก็คือดูแลเอง <laughs> ไปทุกทีมครับ ทีมไหนเจอไปครับ ทีมไหนทักไปครับ นี่แหละครับคนมักปั่น ไปครับยาวๆ
มารอแอร์ก่อนนะครับ
มาตามมา
กาแฟกาแฟ เรากินยาไว้สันไม่งาดครับ
<laughs>
สถานที่ขึ้นเนินนะขึ้นเนินครับ
ตอนนี้ ทีมกำลังอ้อมแรง ไปแม่งัดครับ ยิงยาวๆครับ <laughs> เราข้ามสะพาน แอร์พอร์ตนะครับ ลงหันหน้าไปที่คูเมือง ไปครับ อย่างยาวยาว วันนี้ รวมทีม ข้างใบกับ วงเวียนช้างครับ วันนี้ข้างใบมาสามท่าน แล้วก็วงเวียนช้างมาสามท่าน ยาวครับยาวตามไป ตามไปตามไปตามไปยาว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  มาแน่ ใครชอบวิดีโอ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามด้วย ไปกันครับ คนมักปั่น Channel ครับ ไปครับยาวๆ โอเคครับตอนนี้เราเข้าคูเมืองแล้วครับ เราเข้าคูเมืองแล้ว เราจะผ่านถนนสวนดอครับ นะครับยาวๆ คูเมืองตอนเช้าจะมืดๆครับ จะไม่มีไฟเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา โอเคครับไปตามไปยาวๆ โอเคครับตอนนี้เราผ่านราชภัฏมาแล้วครับเข้าถนนกวางสิงเข้าสี่แยกกวางสิงครับเราจะผ่านสี่แยกกวางสิงออกไป ตรงติดไฟแดง วันนี้เราไม่ได้ปั่นอ้อมครับ เราปั่นตรงๆผ่าเมืองมาเลย โอเคครับรอไฟแดงแป๊บนึง นะครับตอนนี้ออกไปเขียวกวางสิงแล้วครับ ไปกันครับ
ได้แยกคนสิง
แยกกวางสิงครับ โอเคครับไล่ไปครับไล่ไป ตรงนี้จะออกมาจะไปเจอไฟแดงครับสองไฟแดงเราจะไม่สามารถทำความเร็วได้นะครับเราไปเรื่อยๆก่อน ครับ ตรงนี้จะเป็นแยก ไอ สวนรอเก้า ครับไฟเขียวละ อาดครับอาดกัน อาดครับ จะทันไหมทันไหมทันไหม ไปครับ ยาวยาว นะครับ อ่าโอเคผ่านไปเขียวมาแล้วไปครับไป ตามไปครับตามไปตามกูไป ยาวๆยาวๆ ทีมนี้สนุกแน่ครับ ไปอยากไปด้วยกันครับอยากปั่นด้วยกันตามมาครับตามมา ไปครับยาว โอเคครับตอนนี้เรามาถึง ศูนย์ราชการนะครับ แยกศูนย์ราชการเชียงใหม่แล้ว เราจะตรงไปแม่ริมครับ ถ้าหากเราเลี้ยวซ้าย จะไปที่สนามกีฬาไปครับยาว ไปเกี่ยวแล้วยาวครับยาว ไปครับยาวไปยาวไป ใครอยากไปเที่ยวด้วยกันนะครับออกมาเลยครับออกมาเลย วันนี้เองก็จะไป กาแฟเครื่องบินครับ จะไปส่งที่กาแฟเครื่องบิน ส่วนกลุ่มจะไปที่แม่งัดเข้าแม่กวง ต่อ เส้นทางวันนี้น่าจะเป็นร้อยโลกว่า ร้อยกิโลแน่นอน ไปครับไป อ่าไฟเขียวแล้วครับผ่านไฟเขียวแล้ว อ่าตามกลุ่มมาตามกลุ่มมา ยาวๆ เราจะไปแม่ริม เราจะตรงไปแม่ริมครับไป ยาวๆครับ ตอนนี้เราเข้าเส้น ตรงไปแม่ริมครับ จะตัดกับสี่แยกของ วงแหวนรอบสามนะครับ ขวาจะเป็นวงแหวนรอบสามซ้ายจะไปที่ห้วยตึงข้าว ไปครับลุ้นว่าหัวลากจะ รอดหรือไม่รอด รอดถนนนะครับ <laughs> จะเข้าเส้นรอดหรือเปล่าไปกันครับยาวๆ หรือจะไป ข้ามสี่แยก ลุยทางรอดไหม ลุ้นกันครับ ไปยาวๆ ดูแล้วน่าจะข้ามผ่านสี่แยกครับไม่เข้าทางรอด ไม่ต้องเหนื่อยครับ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อย ไปยาวๆ โอเคครับไปเรื่อยๆ สนุกครับวันนี้สนุกแน่ หัวลากสายแข็งทั้งนั้น นะครับยาวเลย ข้างหน้าเป็นไฟแดง เราไปถึงจะเป็นไฟเขียวหรือเปล่า ไปครับลุ้นกัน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  สุดท้ายก็ไฟแดงครับ ไฟเขียวแล้วไปกัน ยาวๆยาวไปไม่ริมครับยาวเลย ไป ยิงยาวๆยาวๆแต่นี้ สามารถไปแม่ฮ่องสอนได้นะครับไปไปไปแม่ริมแม่แม่แตงได้หมดครับ ออกเส้นนี้ครับ แม่ฮ่องสอนครับไม่ไกลสองร้อยยี่สิบห้าโลเอง ไปไหมครับถ้าไปมาครับ ถ้าไปมามาเลย ไปครับยาวๆ แล้วเราก็ต้องมาถึงแม่ริมแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึง หน้าสถานีตำรวจแม่ริมครับ กาดแม่ริม ครับ นี่เราต้องชะลอหน่อยชะลอความเร็วนิดนึง คนเยอะคนเยอะคนเยอะระวังรถด้วย ครับโอเคตรงไปครับ อันนี้เราอยู่หน้าสถานีตำรวจแม่ริม ครับยาวไป ติดไฟแดงอีกทีนึง โอเคไฟเขียวแล้วครับไปครับ ไปต่อ โอเค อย่าลืมกดติดตามคนมักปั่น Channel นะครับ เดี๋ยวจะปั่นไปเที่ยวด้วยกันครับ ถ้าอยากไปไหนบอกครับที่เที่ยวเชียงใหม่บอกเลย ถ้าไปได้จะไปให้ครับ บอกเลยนะครับ นะครับตามไปครับ ยาวๆ อันนี้เราออกจาก แม่ริมนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสามแยกแม่ริมเสมิง ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปเสมิงนะครับ ถ้าตรงไปจะไปแม่แตงครับ นะครับยาวไปยาวไป โอเคไฟเขียวครับยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ไฟเหลืองแล้วครับ ไปครับไฟแดงยาวครับผ่าน ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย
เอาจ้า บ้านเนอะ เที่ยงเหรอเที่ยงเหรอ ครับตอนนี้อยู่แม่ริมครับ อีกนิดเดียวถึงแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
ไม่ริมเลยครับ
ทัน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  ไปครับตามไป ฟ้ากำลังแจ้งครับ หมอกก็กำลังมา ฟ้ากำลังแจ้งอากาศเย็นนะ แต่ปั่นสบาย ไปครับยาวๆตอนนี้เราออกจากแม่ริมแล้ว เราจะตรงไปแม่แตงครับ ยาวครับยาว โอเคครับเราตอนนี้เราออกจากแม่ริมมาแล้ว ออกจากแก้วแม่ริมแล้วครับ ตอนนี้เราจะไป ต่อแม่แตงครับ ไปครับ ครับครับครับ ครับ เป็นไงครับมาลากเป็นไงบ้าง
ครับ เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยหน่อยครับ
เป็นไงบ้าง ถึงแม่ริมแล้ว
เหนื่อยครับ <laughs> วันนี้วันแรกนะ
แล้ว
วันนี้วันแรกนะหัวลากหัวลาก
มาลากวันแรกครับ
ลูกค้าลูกค้ามองมองก้น
<laughs>
<laughs>
วันนี้ออกหกเสือนี่จะไปไหนครับ
จะไปแดกกาแฟเครื่องบินนะครับ
<laughs> เอา
แยกแม่มาลัยนะครับ
เอา
ครับดีครับ
ครับ
อันนี้ฟ้าแจ่มออกมาแล้วครับ
กองหลังกองหลัง
กองหลัง ครับ กองหลังตามหลังครับ ยาว ไปครับ ไปครับตามยาวๆ ซ้ายรถครับซ้ายรถ ไปครับยาวครับตามกลุ่มไป ยาวตามกลุ่มไปครับ อันนี้ ฟ้า แจ้งครับ ฟ้าแจ่มเป็นใจแล้ววันนี้ ปลายฝนต้นหนาวต้นหนาวแล้ว นักปั่นออกแล้วครับตรงนี้ นะครับตาม ตามไปตามไป ยิงยาวยิงยาวครับยิงยาวไป ครับตอนนี้มัวมัว แจ่มไม่แจ่ม ท้องฟ้า ไปครับตามไปครับ ยาวไปครับยาวไป นี่เราจะลงเนินหน่อยขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้างครับ ครับยาวๆ ตอนนี้ก็อยู่แถวตำบลท่าขี้เหล็กครับ ห้วยน้ำลิน ท่าขี้เหล็ก ครับ น้ำดินท่าขี้เหล็กครับ ขึ้นเนินลงเนินตรงนี้ ยาวๆ ก่อนจะถึงเป็นราชภัฏ ไปครับตามยาวๆครับตามยาว ตอนนี้เรามาถึงมอราชภัฏนะครับ มอราชภัฏเชียงใหม่ครับ อยู่เส้นแม่แตงครับ
ดีใจมากเดี๋ยวถึงครับ
ผ่านจอมแจ้งครับเราถึงจอมแจ้งแล้ว ไปครับยาวมาครับยาวไป ถึงม่อนละมิงแล้วครับเราผ่านม่อนละมิงครับ เราผ่านม่อนละมิงครับ ยาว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  ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึง แยกแล้วครับ ยาวไปยาวไป นะครับยาวไป พักกาแฟกับผมไหมลุงพักกาแฟกับผมไหม พักเนาะ ครับ โอเคเราเข้าขวาครับจะไป ร้านกาแฟเครื่องบินแล้วครับ เราจะผ่านไฟเขียวได้ไหม ไปครับ ไปครับยาวยาว สุดยอดครับ โอเค ไปเราก็มาถึงแล้วไปเครื่องบิน แต่รู้สึกว่ายังไม่เปิด โอเคครับตอนนี้แยกกลุ่มแล้วครับ ผมก็จะไปที่แม่แตงต่อครับไปที่แม่งัด นะครับ ผมต้องกลับ เราจะปั่นกลับครับวันนี้ตอนนี้ โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับจะไปด้วยกันครับผมคลิปนี้เรามาเที่ยว ที่กาแฟเครื่องบิน เรามาเที่ยวที่กาแฟเครื่องบินครับ แต่เรามาเช้าเขาไม่ให้เข้าไป เราก็เลยถ่ายแค่ ด้านหน้านิดหน่อย โอเคครับเดินทางกลับครับ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม โอเคครับเจอเจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับ กลับบ้านกันไปครับโอเคครับบ๊ายบาย